เกมนี้ผมเล่นอีก2คลิป ผมรู้สึกว่าเสียงมันดังไป นะ ประมาณนั้น โอเค จอห์นฟีน่าโอ้เย่ <coughs> นี่2คลิปเป็น5คลิปพอดีนะครับนะสำหรับเกมหนึ่ง ผมทำแยกแล้วไง เห็นไหมเสียงมันดังมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมอะ กูพูดไปเรื่อยๆ ได้ยินกันหรือเปล่า มาเลย กูฟรีหน้าเว้ยกูจะสั่งสอนมึงไอ้หนวด ไอ้หนวดจิ๋ม ฟรีหน้า ฟรีหน้าปั๊มกับ มัน double kill โอ้เย่ เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยปั้มกับผู้หญิงว่ะ กูจะเลิกเล่นได้ไหมเนี่ยปั้มกับผู้หญิงเนี่ยอีเจ้า อันนี้พูดไปก่อนนะครับนะอาจจะไม่เลิกอาจจะไม่เลิก กรรมการ ชิบหาย มานี่หน่อยลุงเอ๋ย สวัสดีเดี๋ยว มึงเจอท่าไม่ตาย ฟรีหน้าสลัน มึงก็เจอท่าไม่ตายฟรีหน้าสคัน คันหน้ามะนาว แต่กำลังเป็นในนี่ คันน้ำมะนาวไหมล่ะมึงอร่อยเหาะ บอกเลย นี่จับผู้หญิงโยน ซั่วสุดๆเลยกู โคตรซั่วเลย โอ้ มันเดินหนีว่ะ อย่านะ นี่ เพื่อความมันกระทืบผู้หญิง อย่าขึ้นอย่าขึ้นสวย โอ้ย โอ้ย เจ๋งว่ะ เอ้า อุ้ยเพื่อนโง่แม่ง อ๋อสมองหมาปัญญาควาย มาสกัดดาวรุ่งกูทำไมวะ แม่ง one two เอ้าไอสัตว์มึงถามมันก็สามมัน เดี๋ยว อ๋อ มึงทำเหี้ยอะไรไอ้ที่มึง มึงดีว่ะมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ กว่าจะโดดลงไอสัตว์ thank you คือดีสัส <coughs> เอ้าฟีน่าเป็นแล้ววะ อ๋อมึงมากระตือกูทำไมมึงอย่ามีเรื่องเลยไอ้สัตว์กรรมการเดี๋ยวนะกูเอามึงก่อนกู โอ้ย กูไม่ได้แล้วเอาไอ้นี่ก่อนไปงูหยิบมันงูหยิบว่ะ มึงไอ้ควาย งูหยิบมึงอ่ะ กูเล่นมึงก่อนเลยหมั่นไส้ พ่อมึงอ่ะ เอ้ยโอ้ยแม่งก็ อีนี่แม่งเอาใหญ่เลย เฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดน กูคืนเอ้าสัตว์ขาอ่อย ฟีน่าแม่ง ชักเบ้าอีกไอสัตว์ขาอ่อยเลยมึง วอ โอ้วันเฉย เดี๋ยวมึง อีดอกมึงทำเหี้ยอะไรล่ะ ว่า ชื่อ ทรี เออ แล้วนับได้กรรมการแม่งเหี้ยเอาเตะสวย เอามันสักหน่อยเอามันสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งหนี โอ้ยเหี้ยมันหนีเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย